เข้ามา ลัดดา หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้ยอีผึ้งน้องเบอร์อีเบอร์อีผึ้ง อึ่งเถอะอีเนี่ยมันคืออึ่งเถอะ
ลัดดาขึ้นไหมนี่เพลงพักก่อนนี่ขึ้น เป็นเจมอยู่ด้านในเดี๋ยวลัดดา ออกอีก ได้อยู่นี้
สวัสดีครับ สวัสดี ทุกๆคนเลยนะครับวันนี้พบกับผมปุ๊ชาแนลพี่น้องตอนนี้บล็อกเวทีนะครับ
แล้วเข้ามาสามเหลี่ยมเหมือนเดิม เข้ามาเร็ว
เป็นวันที่2แล้ว ซึ่งเราจะต้องทำการบล็อกเวทีเป็นเพลงอีกเพลงหนึ่ง
เหมือนเดิมนะเหมือนเดิม
ตอนนี้ครูหนึ่งกำลังเริ่มบล็อกเวทีแล้วนะครับ
มูฟมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดดูล็อกตรงนี้
เห็นไหมได้ยินเสียง
น้องเถอะไปอีก
<laughs> ได้ยินเสียงลำโพงเลยพี่น้อง
สุดท้ายโอเค
ครับเมื่อนี้ก็สิ ฝนอาจจะแบบยังไม่ตก แต่ว่าก็อาจครึมๆมาก็เลยฝ่าวให้แบบให้น้องๆได้ต้อง
อันนี้เป็นรัตดานะ ต่อเข้ามา
บล็อกเวทีให้เร็วที่สุดนะคะเพื่อ ถ้าฝนตกมาเฮาก็สิได้
แล้วก็เป็นอย่างนี้เลยตอง
เศร้า สินะพี่น้องเดี๋ยวอย่าเด็กหน่อยเป็นไข้เป็นไอเป็นนั่นเป็นนี่บ่สำบายมันสิยากแห่งไก่สิเปิดวงแล้วเหลืออีกแค่
ทิ้งกลางไว้โอเค น้องอยู่กลางเลยเปรี้ยวโอเค
8 วันเอง วันนี้ก็ 22 แล้ว
กลางนี้ถูกแล้ว
อีก8มื้อ อีก8มื้อ ก็สิเปิดวง
น้องลองเต้นตรงนี้ หนึ่ง
เดี๋ยวผมสิพาทุกคน
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่
ก่อนอื่นพี่น้องอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้เราแล้วก็ที่สำคัญเด้อพี่น้องเด้ออย่าข้ามโฆษณานะคะเพราะว่าตอนนี้
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งล็อกสองล็อกห้าหกเจ็ดแปดโพสตึ้ง
มันนู่นนี่นั่นหลายอย่างแห้งอีผึ่งกัน <laughs> อีผึ่งกับอีโตน อีโตนอีผึ่งเด้ออีผึ่งมันสิมาบอกให้ฟังอยู่ดอกพี่น้อง
ตึ้ง
เอาล่ะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศเด้อ
ตึ้งตึ้งตึ้ง
อย่าไปดูบรรยากาศ อย่าลืมกดติดตามให้นะครับกดติดตามผมนำเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อเพราะเดี๋ยวเป็นกำลังใจ
เอาผู้ชายเดินมา
ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเลย เดี๋ยวนี้ให้เขาก่อน
ปอนกับกิฟเดินลงมา เดินลงมาเจอรี่ กับ เปรี้ยวขึ้นมาเป็นหน้ากระดานหนึ่งสองสามสี่
ฉันสู้ในพัสดุ
มา
มันมีเวทีเวทีกันดังมาเวทีเวทีมันมีบลังเดียวเลยล่ะ
กิฟ เรื่องอะไรอ่ะ
เขาจ้างหมอลำมาสมือเดียวเลย
เรื่องอะไร
นี่แหละพัสดุนี่แหละมีเวทีค่ะมาแล้วจะเห็นเวทีเลยอยู่หมองไหนค่ะตีนบ้านอยู่หมองไหนมันมีหมองเดียวเวทีไหนขี้มาในตันบา
นี่ไงมาแล้วเอามาน้องฟังผู้หญิงหนึ่งสองสามสี่
บอแล้วเถ่าสงสารเรา
เอาแค่นี้เอาใครอยู่ไหนปอนอยู่ไหนกิ๊บกับปอนอยู่ไหน เดินลงมาเฉยๆนะยังไม่แยกนะห้าหกเจ็ดเดินหนึ่งสองสามสี่ห้าและหกและเจ็ดแปดออกหนึ่งสองสามพลิกสี่ งงไหม ห้าแล้วหกและเจ็ดแปดงงไหม ไม่ได้ทำครับ เท้าเอวเลย
เออ
ตรงกลาง
เอาอยู่ไหนเราบอกกันเนี่ย
บอจับละจับกะอย่าเพิ่ง
ตรงกลาง
ตรงกลางก่อนอย่าเพิ่งลองตรงกลางมึงก่อน ตรงกลางระบบนะ ตรงกลางอีกแหม่เพิ่งถอยลงไปอีก
นั่งได้ไหม
เออ ลองกลางก่อนอย่าเพิ่งแป๊บนึง
ไอ มันไม่มีคนจับนักร้องเหรอ
ใคร
แพรรี่
แพรรี่
ปกตินั่งข้างหน้า
จับนักร้อง
แต่ก่อนมันฝั่ง3ฝั่ง4แล้วตอนนี้มันฝั่ง3เท่ากันแล้วไง
มันไม่มีที่จับไง ลองแพรรี่เรามาข้างหน้าซิเป็นตัวอย่างของต้าซิทำยังไง ห้า ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เออ พี่เพิ่งมันบ่เด่นน่ะมันบ่เด่นน่ะเพิ่งต้องเฮ็ดจังใดดีเพิ่ง
อ่ะพร้อมห้า น้องดูน้อง
สิไปอีดอกกู บ่ยอมดอกบ่ต้องห่วงไอ้ตือบอกสักก่อน
ไอตอนจับใครจับบิวตี้ใช่ไหม
ก็สิยอมคนจักเดียวเดี๋ยวนี้
จับบิวตี้กับ
มันสิลงกับเขาจริง
เอมี่ อ่ะให้เห็น น้องรัตดาเข้า ห้า ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดยืน
อีขาสั่น
ตาตึงพลิก ตึงจบนั่ง
อันนี้ก็จบเหรอ
ตึง เข้าใจไหมป้าห้ามเอ๋อห้ามงง เอาใหม่พร้อมกันห้า จับไว้ เท้าเอวนั่งเท้าเอวห้าพร้อมกันห้า
เพิ่งบ่เด่นเลยอ่ะบ่เด่นเลย
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตึงตึงตึง เอาคือแมวนะแต่
ตอนนี้
ห้า ห้าห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตึงตึงมาแมว
อันนี้จบแล้วเหรอนี่ เอาหม้อทำไรหม้อไม่เอาเลเวลใด
เอามาก่อนจบ
บ่ให้เขาเมาแมวมึงบ่ต้องเมาแมว
เอาจะบ่เมาบอก
ของร้อนน่ะแดงซีด
เอาเมากับอะไรบอก
ก่อนจบค่ะมา
มึงเมากาว
ว่าจะเมาทำนี่
สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม
เอาเยมี่ไปไหนอ่ะ แก่มาหันกับปั่น
เอาตั้งแต่พร้อมนู้นเลยเอาตั้งแต่พร้อมแยกผู้หญิงชายหญิงชายเร็ว
แล้วแกจังได เอา
เอาฟัง
นักหลอกกูฉันไปใส่
ทางผุนไปทางผุนของมึงอ่ะ
พร้อมนะห้า แปดเดียวนะเขาลำนะห้า ห้าหกเจ็ดเดินหนึ่งสองสามสี่เอาใหม่ แปดเดียวเข้าลำ ไม่งงนะ
ห้องน้ำ
ห้า จำ5 5 6 7เดิน1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7ยืด 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7ลง1
เราจะทานเขามองนี้เปล่าว่า มันจะลงอะไรนี่ค่ะ
2 3 4 5แล้ว6และ7ออก1 2 3 4 5แล้ว6และ7 8
อันนี้อะไร
ถอยถอยถอย
1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1ตึงตึงตึง
บอลหอด มันบอลหอด แก
เอาใหม่ อย่าเพิ่งเล่นพึ่งอย่าเพิ่งเล่น มันงงไปหมดแล้วเสียงกบ เอาใหม่ แต่สามเหลี่ยมไม่เสร็จสักทีนี่บล็อกนี้นี่ น้องแยกหญิงชาย เจนแค่ตรงกลางนะตรงเปรี้ยว ตรงเปรี้ยวเลย ดูขอบบันไดอ่ะบันไดตรงกลางเห็นไหม โอเคหันมาเต้นพร้อมกัน5 5 5 6 7ยืด1เตะ2 3เตะ4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8ดูบล็อกนี้ บล็อกนี้ก็น้องจำง่ายๆเลยสามเหลี่ยมเหมือนเดิมสามเหลี่ยมทุกสามเหลี่ยมจะเป็นแบบนี้ โอเคไหม ฮอตล่ะฮอตคู่กับตองไม่ใช่หรอ ถูกแล้ว ถูกแล้วมันมีเอมี่โอ๊ยมันมีมันมีรัตดาอยู่ โอเค น้องดันลงไปอีก ดันลงไปอีกสองคนนี้ เผื่อนักร้องด้วย มอนิเตอร์ด้วย แล้วบีบ ขึ้นมานิดนึงขึ้นมานิดนึง เหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่าง เข้าท่านี้5 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7ยืด1ยืด3พลิก5 6ขึ้น7 8 1 2 3 4 5ขึ้น6 7ขึ้น8 1ดูบล็อกนี้มาเลยค่ะ1 2 3 4น้องโผล่ขึ้นมาอีกน้องโผล่มาอีก
เอาเสร็จ
น้องมาอีก
<laughs> เอาหัวจัดปอน
ขาดรัตดา รัตดารัตดาครูใครยกมือ5 5 6 5 6 7 จีบ1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3พร้อมมือขึ้น5 6 7 8 1ปึ๊บ5ดูตรงกลาง5 5 6 7ไป1 2 3กลับ5 6 7หมุนหมุนแล้วใช่ไหมตั้งแต่มาแล้วหมุนยัง โอเค น้องกลับมาสามเหลี่ยมเหมือนเดิม น้องกลับมาสามเหลี่ยมเหมือนเดิมครูขอดูอีกรอบหนึ่ง อันนี้ลงให้สุด สุดแบบไม่ต้องฝืน5จับช่วงนี้กางแขนออกให้เห็นลายสามเหลี่ยม ให้เห็นลายสามเหลี่ยมมือ โอเค ฮอตเข้ามา ผมไม่เคยไม่ถูกล็อกนี้ถูกแล้วเพราะมีรัดดาอยู่นี้ใช่ไหม ล็อกนี้ถูกแล้ว5มือให้เห็นสามเหลี่ยมหน่อย5 5 6 7โน้ม1 2 3โน้ม5 6 7 8เอาใหม่น้องไม่ต้องฝืนเอาแค่เท่าที่เราได้อย่าฝืน5 5 6 7ไป1 2 3 4 5 6 7ยืด1 2 3 4 5 6ขึ้น7 8 1 2 3 4 5ขึ้น6 7ขึ้น8 1 2 3 4 5 6 7หมุน1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8น้องเต้นพักก่อนตรงนี้ใช่ไหม น้องกลับมารวมสามเหลี่ยมแล้วก็เข้าลำจบนะ5 5 5 6 7เดิน1 2 3 4 5 6 7 8เข้าอะไรนะ เข้านี้เอาใหม่ใหม่5เอาทวนท่าก่อนนะแล้วกลับ blocking เดิม รัดดามา น้องช่วยกันจำบล็อกนะครับ
เอาละครับเดี๋ยวละบรรยากาศภาพรวมก็สิเป็นประมาณนี้เด้อครับเด้อเอาล่ะพี่น้องเดี๋ยวจิตจากกันไปด้วยคลิปนี้แล้ว ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะกันนะครับ
น้องต่อด้วยฮักฮักนะครับต่อไป
ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย